ใช้จังเลยเนี่ยเก่งใจกับกูเนี่ยเดี๋ยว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 เจอกัน ที่รัก ตะไคร้ได้แล้วจ้ะ
โอ้โห กว่าจะมาได้ คนรอก็รอไปสิ หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย พี่ต้นพี่ต้น
มีอะไรโบ
อยากกินต้มยำอ่ะ แต่ตะไคร้มันหมดไปซื้อที่ตลาดให้หน่อยดิ
หุยตลาดเหรอมันไกลอ่ะทำอย่างอื่นกินดีกว่า
โอ้ยอะไรอ่ะ แค่ตลาดแค่เนี้ย นี่คนอุตส่าห์จะทำให้กินนะเนี่ย ไปซื้อหน่อยไม่ได้ ที่เวลากินเหล้านะ ไกลแค่ไหนก็ไปได้
หุยพูดถึงเรื่องตะไคร้โยมเล่นกินแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย เอางี้ดีกว่าโบเห็นข้างบ้านแอมมันมีตะไคร้อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บมาให้ดีกว่า
นี่ให้ไปซื้อนะ ไม่ได้ให้ไปเก็บของคนอื่นเขา
เอาหน้านิดเดียวเอง
เออจะทำอะไรก็ทำแล้วกัน เร็วๆด้วยรออยู่
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อืม จะทำกับข้าวให้กินนี่ใช้ยากยาก นี่มีผัวหรือมีลูกเนี่ย ลูกนี้มันโสดดีกว่า เฮ้ยหงุดหงิด
เฮ้ยนี่เมียหรือแม่เนี่ยเห็นแล้วไม่เถียงกันก็ใช้จังเลยโอ้ย เฮ้ยทางโป่งเว้ย หืม หืมแค่นี้ก็พอกินแล้วมั้ง
เฮ้ยหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ยต้มยำวันเนี้ย ให้ไปเก็บตะไคร้นี่หนีไปกินเหล้าหรือเปล่าเนี่ยป่านนี้ยังไม่มา เดี๋ยวก่อนนะถ้ามานี่นะจะบ่นให้ยับเลย เฮ้ย โอ๊ยหิว
ใช้จังเลยเนี่ยเก่งใจกับกูเนี่ยเดี๋ยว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 เจอกัน ที่รัก ตะไคร้ได้แล้วจ้ะ
โอ้โห กว่าจะมาได้ คนรอก็รอไปสิ หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห นี่มันจะเยอะไปไหนเนี่ย เอามาทำไมเยอะแยะ ทำต้มยำเนี่ยทำหัวสองหัวก็พอแล้ว ไปตัดอะไรของเขามาเยอะแยะเนี่ย
ก็เผื่อไว้เอาไว้ทำหลังด้วยไง จะได้ไปเก็บบ่อยๆไงมีเหรอโบ
เออ ก็ดีเหมือนกัน ไปเดี๋ยวไปทำกับข้าวให้กิน
ไป
อะไรดีนะ เออต้มยำดีกว่า กุ้งก็มีปลาหมึกก็มีเครื่องครบ ตะไคร้ตะไคร้ข้างบ้าน พูดไปก็เปรี้ยวปาก อืมสักหม้อหนึ่งจะซดให้คล่องคอเชียว เฮ้ย ใครมาแอบเก็บตะไคร้ฉันไปเนี่ย สับทิ้งเกินการขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แต่อีกแค่ตะไคร้ยังขโมยกันได้ แย่จริงเลย เซ็งจริงเลยคนพวกนี้ จะเอาไปเอาไปแต่พอกินจะไม่ว่าเลยนะเนี่ย อีแค่ตะไคร้แค่เนี้ยอยากได้มาขอกันดีๆก็ได้ โอ๊ย พูดแล้วก็หงุดหงิด กลับไปทำต้มยำของเรากินแซ่บๆดีกว่า
เปรี้ยวปากอ่ะอยากกินส้มตำ ต้นไปไหนเนี่ย อยู่นั่นเอง พี่ต้น
มีอะไรโบ
อยากกินส้มตำอ่ะไปหามะละกอให้หน่อยดิ
พูดง่ายจังให้ไปหามะละกอดินะจะหาที่ไหนอย่าบอกนะให้ไปตลาดอีกเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องพอดีว่าเห็นข้างบ้านแอมอ่ะมีต้นมะละกอลูกดกมากเลยไปสอยมาสักสองสามลูกสิจะได้ตำส้มตำให้หายอยากไง
ริมรั้วข้างบ้านแอมนะ
ใช่ใช่ใช่ไปเร็วๆเหอะอยากกินนะ
เออเออรอแป๊บหนึ่งนะ
ขอบคุณจ้า
เฮ้ยใช้จริงๆเลยเนี่ยเดี๋ยวตีด้วยด้ามจอบไปเนี่ย
เร็วๆสิพี่ต้น
จ้าจ้า โอ้ยสุดยอด ได้มะละกอแล้ว โบ
หืม
ได้แล้วเนี่ยสองลูก
โอ้ยดีเลยอะ
พอเปล่าเนี่ย
พอดิอย่างเงี้ยเก็บไว้กินได้หลายวันเลยเนี่ย
โบเนี่ยขอแบบแซ่บๆเลยนะรู้เปล่า
จัดไปต้นนี่เป็นไงล่ะ
หื ม ใส่พริกเยอะหน่อย อืมเปรี้ยวปากกันเนี่ย
กลิ่นมากลิ่นมา อือห
อืมื
อ โอ้ยปูดูดิ
โอ้มีมันด้วย
อืมเป็นไง เห็นไง
โอ้ยแซ่บแน่เลย
โอ้ยอยากกินอยากกินอยากกิน
อืม
น้ำลายไหลแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม
อื มเป็นไงเป็นไงว้าวดูส
โอิ้ย
อืมเป็นไงเป็นไงถือไว้ถือไว้แต่ต้นถือไว้เออดีมากดีมากอืม
อืม
โอ้ยเป็นไงแซ่บ อืมอร่อยมากเลยพี่ต้นเนี่ยมะละกอบ้านเราอะทำไมไม่อร่อยเหมือนบ้านเขาบ้างเนี่ย
อืม น่าสิมะละกอบ้านคนอื่นก็อร่อยกันนะเนี่ย
พี่ต้นปีนี้สวนบ้านเรานี่นะมีมะม่วงดกมากเลย
ใช่มะม่วงดกมากเลยบ้านเราเนี่ยปีเนี้ย
ขายนี่ได้หลายตังค์แน่
อืม
อย่าลืมเอาไปขายนะ
เดี๋ยวตัวไปขายเองโบที่ตลาดอ่ะ
ได้ เฮ้ยพี่ต้นดูนั่น
เฮ้ย
โอ้พริกดกมากเลยอะ
เอาเลยไหมโบช่วงนี้ไม่อยากไปตลาดด้วยโควิดมันเยอะเก็บไปเลยดีไหม
เออ ดีดีดีเออนี่ลืมไปนี่มีถุงด้วยนะ นี่มีถุงพอดีเลย้
โอ ยเอาไปเยอะเลย
เอา เอาพี่ต้นไปเก็บไปเก็บมานี่เอามานี่ถือให้ไปเก็บมาเดี๋ยวดูต้นทางให้ เร็วๆพี่ต้น เก็บเยอะยังเนี่ยเร็ว
โบดูต้นทางด้วย
ดูอยู่ก็รีบเก็บสิ
แป๊บนึง
ไม่รู้เรื่องเลย
เอาไปเยอะนะ โอ้แค่นี้พอปะเนี่ย
ไหนดูดิ โอ้ยเยอะเยอะแค่นี้ก็กินได้หลายวันแล้วไปเถอะไปเถอะแล้ว
ไป
ไป
โอ้ยมะม่วงสวนใครเนี่ยดกดก ใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ยเอองามงามงามโอ้ลูกโตโต โอ้โห ลูกสวยเชียวดกดก โอ้โหลูกสวยจริงๆสงสัยจะใช้ปุ๋ยดี เออเออ ถ้าสวนเรามันดกขนาดนี้สวยขนาดนี้ก็คงจะดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม
อุ้ยทำให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม เนี่ยร้อนก็ร้อนจะรีบกลับบ้าน
รู้แล้วนะ
แรงเลิกไปไหนหมดไม่เห็นเหมือนตอนกินเหล้ากินเบียร์เลย เฮ้ยพี่ต้นพี่ต้น ดูสินั่นใครอ่ะถือไม้จะมาสอยมะม่วงบ้านเรา นี่มันกลางวันแสกๆเลยนะเนี่ยยังกล้ามาขโมยเลยเหรอเนี่ยดูสิยังจะมาขโมยอีก
นั่นสิใครเนี่ย หืมขี้ขโมยแบบนี้เดี๋ยวเจอต้น
อืมเอาเลยพี่ไม่ปลูกแต่มาขโมยแบบนี้ต้องจัดการ
หืมไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเจอแน่
งามงามแล้วเนี่ยอยากได้สูตรจริงๆนะเนี่ย
นี่มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอกลางวันแสกๆจะมาขโมยเนี่ย
เอ้าโบว่าไง
อ้าวแอมไม่เหรอนึกว่าใคร แล้วนี่จะมาขโมยมะม่วงกันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
มันจะง่ายกว่านะแอม
นั่นดิ
เดี๋ยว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  ใครขโมยอะไร ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
แหมพอจับได้อะก็ทำเนียนเลยนะแอม
หลักฐานคาตาขนาดนี้ยังไม่ยอมรับอีกเหรอ
นั่นดิ
ยอมรับอะไรอะต้น งงอะ
ก็เนี่ยเอาไม้มาสอยมะม่วงได้ไปกี่ลูกแล้วล่ะ
เดี๋ยวนะ ไม้มะม่วงขโมย อะไรงงหมดแล้วเนี่ย
จะงงเลยแอมมาขอกันดีก็ได้ไม่ต้องขโมยหรอกบ้านใกล้เรือนเคียงกันน่ะมันเสียความรู้สึก
จริงด้วยคนอะไรน่าเกลียดจริงๆเลยแค่มะม่วงยังมาขโมยอีกหน้าด้าน
เน่โบต้นฉันน่ะไม่ได้มาขโมยอะไรเลยนะ
ใครเขาจะไปเชื่อโจรที่ไหนจะรับใช่ไหมต้น
ใช่โบ
นี่โบต้น ฉันแค่จะไปเก็บมะละกอที่ท้ายสวนฉัน แล้วเดินมาเนี่ยเห็นมะม่วงมันดกดีฉันก็แค่ยืนดูไม่ได้คิดจะขโมยเลยของฉันต่างหากที่ถูกขโมย ตะไคร้ พริก มะละกอ ขอกันดีๆก็ได้มั้งแต่นี่เล่นขโมยกันซะงั้นน่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวมาเปลี่ยนเรื่องดีกว่าแอมสรุปว่าเอาไปกี่ลูกละ
เออจริงด้วยไปกี่ลูกแล้วเนี่ย
นี่ฉันไม่ได้เอาอะไรของเธอไปเลยถ้าไม่เชื่อก็มาค้นดู
ไหนไหน ไม่มีอะโบ
แล้วป่ะ เนี่ยเพราะว่าฉันมาทันละสิไม่งั้นคงหมดต้นไปแล้ว
นี่โบต้น พวกเธอสองคนคิดได้ไงว่าฉันจะขโมยมะม่วงเธออะ บ้านฉันอะปลูกมะม่วงไปร้อยๆต้นพวกเธอก็รู้นี่ พวกเธอต่างหากอะที่มาขโมยของฉันอะตะไคร้พริกมะละกอ ไรที่ไม่รู้อีกเท่าไหร่ที่ฉันปล่อยผ่านนะเพราะฉันคิดว่าเป็นแค่เพื่อนบ้านกันเนี่ยก็ไม่อยากจะเอาเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอมอย่ามาใส่ร้ายกันนะจริงไหมต้น
จริงด้วยไม่มีหลักฐานอย่าพูดมั่วนะหมิ่นประมาทนะแอม
นั่นดิ
อยากได้หลักฐานงั้นเหรอ ได้ นี่ไง เนี่ย ตอนที่พวกเธอสองคนขโมยพริกอยู่ที่หน้าบ้านฉันไง
เฮ้ยต้น
เฮ้ยแย่แล้ว
แค่นี้พอไหมหลักฐาน เก็บยังกับของตัวเองเลย หรือว่าต้องให้ฉันไปแจ้งความเพิ่มยังมีตอนที่เธอไปเก็บมะละกอบ้านฉันอีกอะ ดูไหม อ่ะ เน่ โอ้ย ลูกเมาฉันก็ออกลูกแล้วมะละกอ แหมใช่เล่นนะเราต้นแค่นี้มีลูกซะแล้วใช้ได้ใช้ได้ปุ๋ยดีดินดี ผลประกอบการปีนี้น่าจะดี ใครอะ มาทำอะไรในสวนฉันอะ มาสอยมะละกอบ้านฉันเนี่ยนะ ทำแบบนี้ได้ไงวะ โอ้โห มันสอยไม่เกรงใจเจ้าของสวนอย่างฉันเลยนะเนี่ย ใช่ฉันต้องเก็บหลักฐานไว้ซะหน่อย
โอ้ยสุดยอด
แค่นี้พอไหมหลักฐาน เก็บยังกับของตัวเองเลย หรือว่าต้องให้ฉันไปแจ้งความเพิ่มฮะ
เป็นไงล่ะขี้เกียจดีนักบอกให้ไปตลาดก็ไม่ไปไม่ไปขี้เกียจไกลบ้างอะไรบ้าง เป็นไงล่ะบอกว่าอย่าขโมยของเขาของเขา เออแอมเราขอโทษนะเออที่ว่าแอมอ่ะแล้วก็เรื่องที่เราไปขโมยของด้วยอ่ะต่อไปเราจะไม่ทำอีกแล้วเราจะไม่แอบเก็บอีกแล้วนะแอมแอมอย่าแจ้งความเลยนะ
แอมแล้วก็ขอโทษนะที่ว่าแอมเมื่อกี้
อืมไม่เป็นไรบ้านใกล้เรือนเคียงกันอะมีอะไรก็มาขอแล้วกันทีหลังอะ
อืมขอบคุณมากนะแอมไปต้นกลับบ้าน ขอโทษนะแอมขอบคุณนะ อย่างามหน้าฮะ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 
ของคนอื่นน่ะอยากได้ของตัวเองล่ะหวง เนี่ยแหละนะคนเห็นแก่ตัว